ให้ฉันแนะนำตัวหน่อยก็แล้วกันนะ ฉันชื่อออดรี แต่ว่าใครๆในโลกแห่งใต้บาดาลเนี่ยรู้จักฉันในชื่อว่า นางเงือกสีทอง ดีนะที่เรามีดินปั้นนะไม่นานเราก็ได้ส่วนบนของชุดแล้วล่ะ พอดินปั้นแข็งแล้ว เย้ เราก็จะทาสีทอง จากนั้นก็ติดเพชรลงไป จากนั้นก็จะห้อยเพชรลงไปอีกหน่อยนึง แล้วติดริบบิ้นข้างหลัง ว้าว นี่คือโลกแห่ง mermaid ใช่ไหมเนี่ย เราจะทำหางจากผ้าซีเควนซ์ แล้วเราจะเหลือซิปไว้แบบนี้ ทีนี้ก็มาทำส่วนหางกันดีกว่า ติดโซ่ตรงข้างๆหาง ฉันรอไม่ไหวที่จะใส่มันแล้ว มีหางที่ดูเรียวยาวแบบนี้ เธอสามารถข้ามมหาสมุทรได้ง่ายๆเลยล่ะ ออดรีน่ะพร้อมแล้วกับบททดสอบการว่ายน้ำ ฉันจะใส่สร้อยทองอ๋อสวย นี่คือบ้านของออดรี ฉันน่ะมีอพาร์ตเมนต์ที่สวยมาก ดูของตกแต่งพวกนี้สิ แล้วก็ที่นั่ง อ๋อนั่นเพื่อนของฉันเอง ปลาดาวน้อย แล้วก็ปลาหมึกน้อย ไงเจ้าปลาหมึกน้อย ใครๆที่อาศัยอยู่ในโลกใต้บาดาลนั้นรัก mermaid ทองมาก และนี่คือน้องสาวของออดรี เธอชื่อว่ามีอาน่า มาวัดตัวเธอกันดีกว่า เราจะทำหางแบบนี้ แล้วเราก็จะทำปลายหางด้วยซีเควนซ์แบบนี้ อู้สวยจังเลย เราจะตกแต่งหางด้วยใบไม้พวกนี้ ว้าว ดูสวยจังเลย ทีนี้เราก็จะตกแต่งขอบด้วยเชือกสีเงิน แล้วก็เพชรปลอม ทีนี้เราก็จะใส่โซ่ลงไปอีกนิดนึง มีอาน่าน่ะเธอชอบสไตล์ที่แปลกกว่าคนอื่น แทนที่จะใส่เกาะอกชุดว่ายน้ำ เธอกลับใส่ชุดที่เหมือนไปงานปาร์ตี้เลย ฉันน่ะเป็นเจ้าแม่งานปาร์ตี้ไง เราจะคลุมด้วยซีเควนซ์รอบเลย แล้วก็ใส่เพชรลงไปอีกนิดนึง ดูชุดของฉันสิ ใช่สวยแต่ว่าปากของเธอมีอะไรเลอะงั้นเรามาแก้กันดีกว่า โดยการทาลิปสีเงินลงไป เออ <laughs> ใช่ ฉันรู้เลยว่าสลอลาลิลูน่ะจะทำให้ฉันสวยเลิศขนาดไหน ทีนี้ฉันดู Amazing มาก ๆ เลย มีอาน่าเธออาศัยอยู่ในถ้ำที่ชื่อว่าซิลเวอร์ ที่นี่มีแต่ของส่องประกายทั้งนั้นเลย ดูสิ และนี่ก็คือเปลือกหอยที่เธอสามารถสื่อสารกับโลกใต้น้ำสีทองได้ ฮัลโหลเอ้ยทำไมถึงไม่ตอบฉันนะ แต่ว่าเธอเนี่ยมีเวทมนต์ของซิลเวอร์ เธอสามารถเสกฝนซิลเวอร์ลงมาได้ พลังของฉันน่ะมาจากเปลือกหอยสีเงินยังไงล่ะ ดูสิ เงินระยิบระยับของฉันดูงดงามมากเลย ติดสไตโลโฟมเป็นชั้นๆแบบนี้ แล้วก็กรีดให้เป็นรูปร่าง จากนั้นก็ติดเปลือกหอย ระบายสีทองเข้าไปบนที่นั่งได้เลย จากนั้นติดเพชรข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ติดเพชรเล็กๆให้ทั่วบัลลังก์นำโซ่มาประดับให้ทั่วเปลือกหอย นี่เป็นบัลลังก์ที่สวยมาก ออดี้เธอฝันว่าสักวันเธอจะได้ครองบัลลังก์แทนท่านพ่อ แต่ว่าตอนนี้ออดรียังไม่ได้เป็นราชินี ข้ารู้ว่าออดรีลูกสาวข้าอยากจะครองบัลลังก์เหลือเกิน งั้นก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ออดรีเจ้าน่ะก็โตแล้วนะ ค่ะท่านพ่อ มีอะไรอย่างนั้นเหรอคะ ข้าอยากจะเซอร์ไพรส์เจ้าน่ะ อะไรอะคะ บอกข้ามาสิ นั่งก่อนเถอะ เพราะว่าบัลลังก์นี้จะเป็นของเจ้ายังไงล่ะ ข้าไม่อยากเชื่อเลย ข้าฝันอยากจะเป็นเจ้าของนานแล้ว ดูสิ พอข้านั่งที่บัลลังก์แล้วก็ถือตรีศูล แบบนี้ข้าเหมือนราชินีจริงๆเลย นำกุญแจแบบนี้มาติดกับไม้เสียบลูกชิ้น จากนั้นเราก็จะติดเขายูนิคอร์นตรงนี้ แล้วก็ติดเปลือกหอยไว้ตรงนี้เลย ระบายให้เป็นสีเงิน ม้วนไม้ด้วยลูกปัดแบบนี้ แล้วก็ติดคริสตัลลงไป ไททันเองก็มอบพลัง silver ให้กับมีอาน่า นี่เป็นไม้คทาที่สวยมากๆเลยว่าไหม ลูกรักของข้า เจ้าน่ะควรจะได้ตรีศูลนะ เออเหมือนช่างงดงามเหลือเกินท่านพ่อ ข้ารู้ แต่ว่าเจ้าน่ะจะต้องประลองพลังกับข้าก่อน งั้นเรามาต่อสู้กันเลย ยังไงพลังของข้าก็แข็งแกร่งแล้ว เย้ ในที่สุดพลังของข้าก็ชนะท่านแล้ว ข้าภูมิใจในตัวเจ้าจริงๆนะ เพคะท่านพ่อ เราจะต้องใช้หุ่นหมาแบบนี้ เราจะเปลี่ยนน้องหมาสี่ขาให้กลายเป็นสองขาแล้วก็มีหาง ติดคลิปปลาเข้าไป ตกแต่งเอวด้วยเพชร ทีนี้ก็โรยผง glitter ลงไปที่หาง ไงเจ้าหมาน้อย โอ้โอ้ ออดรีและหมาสุดรักของเธอเคยอยู่ร่วมกันที่บนบก แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเวทมนต์ทำให้น้องหมา สามารถว่ายน้ำแล้วก็อาศัยอยู่ในโลกใต้บาดาลนี้ได้ แล้วก็น่ารักมากเลย นี่อยากเล่นมา ไปรับมาเลยอ้าวอ้าวเออน่ารักจังเลยนะเจ้าเนี่ย มาอยู่กับฉันนะ วาดรูปหอยบนสไตโลโฟม เราจะมาทำบัลลังก์อีกอันหนึ่ง จากนั้นก็จะติดสไตโลโฟมลงไปแบบนี้สามชั้น แล้วก็ระบายเป็นสีเงิน ทีนี้เราจะเคลือบด้วยสีทาเล็บสีใส แล้วก็โรยด้วยกากเพชร ทีนี้เราจะเพิ่มแผ่นโฟมสีเงินเพื่อให้นั่งสบายยิ่งขึ้น จากนั้นตกแต่งบัลลังก์ของเราด้วยโซ่เงิน แล้วก็เปลือกหอยรูปเงินต่างๆ กากเพชรดูแวววาวมากเลย เก่งมากเลย โอเค ข้าอยากจะนั่งบนบัลลังก์แล้ว ไหนลองใช้เวทมนต์ดูหน่อยสิ <laughs> ตรีศูลข้าอยู่ไหนนะ ตอนนี้ข้าอยากจะได้บัลลังก์ยืยกลายเป็นที่นั่งเฉยๆงั้นเหรอ ฉันไม่ได้อยากได้ซะหน่อย งั้นเอาใหม่ก็แล้วกัน บัลลังก์ของฉันจงมา เออทำไมมันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่ฉันเป็นนางเงือกนะ ไม่ใช่แวมไพร์ซะหน่อย บัลลังก์จงออกมา ว้าว นี่แหละที่เหมาะกับข้าที่สุดเลย ทีนี้ข้าก็มีบัลลังก์ของข้าเองแล้ว ตัดกระดาษแข็งออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ ทากาวเข้าไป จากนั้นก็ตามด้วย glitter จากนั้นเราจะติดสติกเกอร์แบบนี้ลงไป ในโลกใต้บาดาลน่ะ เขาใช้การ์ดกันแล้วนะรู้หรือเปล่า ติดเชือกเข้าไปตรงข้างการ์ดแบบนี้ การใช้จ่ายแบบเดิมๆไม่มีนางเงือกที่ไหนเขาทำกันแล้ว ใครๆก็ใช้เจ้าบัตรนี่ สมัยนี้นางเงือกเขาเปิดธนาคารบัญชีกันแล้วล่ะ ออดรีเธอชอบเล่นกับน้องหมาของเธอมากเลย เพราะว่าเขาน่ะชอบเล่นกับปลาดาวอันนี้มากเลย ดูเหมือนจะเจออะไรแปลกๆแฮะ อ๋อ อะไรอะทิมมี่จ๋า เอาปลาดาวมาให้ฉันเร็ว นี่การ์ดของฉันนี่นาอ๋อ นี่ฉันทำหล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย เย้ ขอบใจนะ เธอไปที่ร้านขายเสื้อผ้าที่โด่งดังที่สุดในโลกใต้บาดาล ดูสิ มีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ คุณกำลังมองหาชุดอยู่หรือเปล่า เออไม่ค่ะ ฉันอยากจะได้อะไรที่มันดู special กว่านี้ อืม ไม่มีอะไรที่ฉันชอบเลย เออแต่ว่าเรามีอีกอันหนึ่งที่เหมาะกับคุณมากเลยค่ะ แหวนทองเหรอ ฉันว่ามันอยู่ในกล่องนานเกินไปแล้วล่ะ ตอนนี้เราจะมาทำมงกุฎกัน เราจะต้องมีเปลือกหอยสีต่างๆ น้ำหอยที่คุณชอบ จากนั้นก็ติดเข้าไปที่มงกุฎ ดูสิน่ารักจัง ทีนี้เราก็จะระบายสีทองลงไป แล้วก็ติดตกแต่งด้วยไข่มุกสีทอง ว้าว นี่แหละเจ๋งสุดๆไปเลย ฉันอยากจะได้มงกุฎเนี้ย เป็นยังไงคะคุณชอบมะ ว้าว นี่คือสิ่งที่ฉันชอบเลย มงกุฎเนี้ยเหมาะกับฉันมากๆ เอานี้ล่ะค่ะ ลูกค้าแล้วมาเป็นบัตรนะคะ ขอบคุณที่มาใช้บริการค่ะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำร้านของคุณให้กับทุกคนเลย มีอาน่าก็ต้องมีมงกุฎเหมือนกัน ติดเขายูนิคอร์นลงไปเลย แล้วก็ติดเพชรปลอมลงไป เราจะต้องติดเพชรเยอะๆเลย ฉันจะต้องมีมงกุฎที่สวยที่สุดในโลกใต้บาดาลเออใช่ มงกุฎเธอสวยจริงๆนะเมียนะ ไม่มีอะไรที่จะสวยเท่าเธอมาก่อนเลย ตอนนี้ทั้งสองอยู่พร้อมหน้ากันแล้ว เธอดูสวยจริงๆนะเมียนะอ๋อออดรีมงกุฎเธอสวยจังเลย ฉันเองก็อยากจะได้มงกุฎเหมือนกันนะ อุ๊ปส์ <laughs> มงกุฎกากไปหน่อย <laughs> เวทมนต์เธอนี่ประหลาดจริงๆอ่ะเออมันไม่ดูดีเหมือนมงกุฎสีทองของเธอเลย ตอนที่พี่เนี่ยไปช้อปปิ้ง ฉันเห็นของที่เข้ากับเธอพอดีเลยอ่ะ ฉันก็เลยซื้อมาฝากเธอนะ ว้าว มงกุฎนี้สวยจังเลย พี่ใจดีจังเลยนะ ช่างเป็นภาพที่น่ารักจังเลย โอ้โอ้ดูเหมือนแมวตัวนี้จะหลงทางซะแล้วสิ ดีนะที่มีอาน่านมาเจอซะก่อนอะ ไงจ้าเหมียวน้อย อยากจะมีหางมา ว้าว ตอนนี้เหมียวน้อยก็สามารถว่ายน้ำใต้ท้องทะเลได้แล้ว ขนของเจ้าแมวน้อยกลายเป็นสีเงิน แล้วก็มีเครื่องประดับด้วยอ่ะเนี่ย ขนาดแมวบนบกก็ยังชอบเล่นขนนกเลย <laughs> แมวใต้น้ำน่ะก็ยังชอบเหมือนกัน
เหงา ชอบจัง
ท่านพ่อเพคะ ข้าอยากจะได้แมวของข้าคืนที่อยู่บนบกนั้นน่ะ เจ้ายังคิดถึงแมวนั่นอยู่อีกเหรอ ใช่เพคะ นั่นคือเพื่อนสนิทของข้า แต่ว่าโลกใต้บาดาลของเรามีสัตว์เยอะแยะเลยนะ เจ้าไม่อยากได้กวางเหรอ หรือว่าจะเป็นหมาน้อยดี ไม่เพคะ โอ้ย เจ้านี่เรื่องมากจริงๆ ก็ได้ แมวของเจ้าไง เย้ แมวทะเลน้อยของข้า เราได้เจอกันอีกแล้วนะแมวน้อย คุณชอบ mermaid สีไหนมากกว่ากัน อย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องลาลิลู